อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับช่อง Bangsit BRMGraden นะครับวันนี้บังจะมาอัปเดตนะครับ ต้นมอนสเตอร่าของเรานะครับผมมารอเลยครับผมมาดูพร้อมๆกันเลยครับ หลายๆคนนะครับส่งคำถามเข้ามาว่าทำไมรากของผมไปทางซ้ายรากของผมไปทางขวาแต่ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ของผมนะครับไม่ได้ไปทางขวาหรือทางซ้ายเลยครับข้ามแดนเลยครับผมท่านผู้ชมข้ามแดนเลยเห็นไหมครับ เนี่ยข้ามแดนเลยครับผม ตูดโดยังหัก นึกว่าปูเฉฉวนเหอะ มอนสเตอร่ากลายพันธุ์เป็นปูเฉฉวนหรือเปล่า รถนี้นะครับอัตราการงอกดีมากเลยครับผม อัตราการงอกดีมากเลย โอ้เหมือน เมล็ดนี้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหม โผล่ออกมาสองหน่อ สองข้างเลยนะครับโอ้ ด่างเยอะไหมนะ ท่านผู้ชมครับ ในการเพาะเมล็ดมอนสเตอร่าในแต่ละครั้งนะครับมีเน่าบ้างนะครับ ของบางก็มีเน่านะครับไม่ใช่ไม่เน่าท่านผู้ชมเห็นไหม เน่าครับผมเสียไป เม็ดที่สองก็เสียไป ส่วนมาดูเม็ดสีเหลืองกันครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับโฟกัสกล้องหน่อยครับ กล้องไม่ค่อยโฟกัสเลย โอ้กล้อง เห็นหน่อขาวๆนี่ไหมครับ นี่คือหน่อของมันที่แตกออกมานะครับอย่าเพิ่งน้อยใจนะครับ ถ้ามันรอดหรือว่ายังไงนะครับเดี๋ยวบัง จะ ถ่ายรูปอัพหน้าเพจนะครับ ฝากเข้าไปติดตามได้ครับในเพจ Monstera BRM Garden ระยองนะครับ วันนี้ก็วันที่11แล้วนะครับผม วันที่11แล้วบางก็มาอัพให้ดูกันนะครับ นี่ผลจากการเพาะเมล็ด ล็อตแรกและล็อตที่2และที่กำลังจะมาถึงเป็นล็อตที่3นะครับ เพาะงอกดีไหมบางครับผมบางขอให้ คลิปนี้วิดีโอนี้เป็นคำตอบนะครับ ว่าอัตราการงอก ในถาดนี้แหละครับ เพาะอยู่ที่105หลุมนะครับ105หลุม เมล็ดถาดนี้105หลุมครับ เห็นไหม105หลุม อัตราการงอกก็ ให้ 90% นะครับเหมือนที่บางบอก 90% แล้วก็ที่เหลืออยู่ฝั่งโน้นอีกครับ ส่วนนี้วันที่2ครับผมซ้ายมือที่วางใกล้กระถางครับ วันที่2หลังจากนี้นะครับ ทำไมมันงอกช้ากว่า บาง บอกไม่ถูกเหมือนกันครับว่าเป็นยังไง มาดูกันเลย เป็นไงบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นการอัปเดตนะครับเมล็ดมอนสเตอร่าจากการเพาะมาแล้ว ถ้าท่านผู้ชมอยู่ในกลุ่มนะครับการติดตามหลังการขายนะครับอย่าลืมนะครับเข้าไปอัพรูปเยอะๆเลยนะครับอัพรูปมาแลกเปลี่ยนกันอัปเดตกันนะครับข้อมูลของท่านเป็นไงบ้างเรามา แสดงให้เห็นบ้างนะครับว่า ความคืบหน้าของเมล็ดที่ท่านนำไปเพาะเป็นยังไงบ้างนะครับผม อย่าลืมนะครับผมสำหรับการสนับสนุนช่องบังง่ายๆนะครับเพียงท่านผู้ชมกดติดตามนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดในการรับชมคลิปดีๆและบังก็มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมอยากรับชมคลิปเกี่ยวกับอะไร ยินดีใต้คอมเมนต์ได้ครับผมคอมเมนต์เข้ามาเลยเดี๋ยวบังจะ เลือกหาเข้ามาทำให้ท่านผู้ชมได้รับชมพร้อมๆกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับบังขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมเจอกันคลิปหน้าครับ